ครับก็จะเป็น ไรแดงที่ว่ายได้นะอยู่บนเหนือน้ำแบบนี้เลยไรแดงที่ตายใต้น้ำเนี่ย เลี้ยงปลากัดไม่ได้นะครับเพราะว่า ลูกปลาเราเนี่ย กินลูกของลูกไรแดงนะครับลูกของลูกไรแดงเนี่ยที่ที่ที่มันเป็นเป็นแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ไรแดง สวัสดีครับพบผมในช่อง พี เอ็ม Betta Farm ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเพาะปลากัดไว้ในขันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ลูกปลาก็อายุได้ครบสี่วันแล้วนะหลังจากที่เป็นไข่วันนี้ก็ได้วันที่สี่นะ ผมก็ต้องทำการย้ายลงบ่ออนุบาลนะครับผมจะเตรียมไว้ สี่บ่อนะครับก็ วันนั้นที่เราเปิดแล้ว ปลาไม่ไข่สี่คู่นะแล้วไข่สี่คู่เขาไข่กันตอนหลังเดี๋ยวเราผมก็ต้องย้ายที่ ที่อายุได้สี่วันลงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะเป็นตัว กันหรือยังนะครับ มาดูข้อนี้ก่อนเลย ข้อนี้ ก็จะเป็นตัวแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับเป็นตัว ก็จะอยู่ใต้วอร์ดใต้อะไรเนี่ยนะครับ สังเกตดู วันนี้เราก็ต้องทำการย้ายนะเพราะว่า เขาก็จะหิวมากนะครับทั้งพ่อปลาและลูกปลานะก็จะให้อาหารพร้อมกันเลย ที่ผมต้องย้ายลงบ่ออนุบาลนะครับเพราะว่า เพราะว่าผมเพาะใน ในขันใบเล็กเนี่ยน้ำค่อนข้างน้อยถ้าผมให้อาหารไปตอนเนี้ย ปลาเขาอาจจะกินไม่หมดและอาหารเหลือ ทำให้น้ำเน่าได้ง่ายนะผมก็เลยต้องย้ายเข้าไปที่กว้างเพราะว่า ช่วงระยะเวลาเนี่ย ทำไมผมถึงต้องให้อาหารพร้อมลูกปลาช่วงนี้ เพราะว่าลูกปลาช่วงนี้เขาจะไม่มีอาหารละเขาจะออกมาหนึ่งวันแรกสองวันแรกเนี่ยเขาจะมีอาหารถุงอาหารอยู่ใต้ท้องเขา เราไม่ต้องให้อาหารเขาเขาก็ไม่ไม่ต้องกลัวเขาอดครับเพราะว่าเขาจะมีกินอยู่ใต้ท้องส่วนพ่อพ่อปลานะพ่อปลานะครับเขาก็สามารถอดได้นะจนลูกเขา เติบโตลูกเขาว่ายได้สะดวกจนที่พ่อเขาไม่ต้องดูแลแล้วเขาก็สามารถอดอาหารได้ไม่ต้องกลัวเขากินลูกเขานะครับเพราะว่าปลากัดเขาจะไม่ทำร้ายลูกตัวเองนะในคลองนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย วันแรกหนึ่งถึงสองวันแรกลูกปลาเขาจะไม่ออกจากวอร์ดเลยเขาจะอยู่ในวอร์ดเนี่ย เขาจะมีอาหารกินอยู่ตรงนี้วอร์ดพ่อปลาเขาจะคอยดูแลลูกตัวไหนที่จมน้ำไม่ไม่แข็งแรงก็จะข้ามขึ้นมา เอาไว้ไว้บนวอร์ด ช่วงระยะเวลานี้เขาเริ่มออกหาอาหารกินแล้วเนี่ยเป็นสัญญาณที่ว่าเขาหิวแล้ว เราต้องหาอาหารให้เขากินแล้วถ้าเราไม่ให้อาหารเขามื้อแรกในวันนี้ เปอร์เซ็นต์ที่ลูกปลาจะร่วงมีมากนะครับเพราะว่าเขาไม่มีอะไรกินเหมือนคนเหมือนเขาหิวมากๆไส้เขาขาดเขาก็จะร่วงตายได้นะครับเราก็ต้องหาอะไรให้เขากินนะครับอาหารมื้อแรกผมก็แนะนำเป็นลูกไลนะไรแดงสดๆเป็นๆเลยเนี่ย ให้เขากินนะครับ วันนี้ก็จะย้ายทั้งหมดสี่คู่ เดี๋ยวเราย้ายปลาไปที่ บ่ออนุบาลก่อนนะครับไปครับ มาครับ เรามาที่บ่ออนุบาลนะครับที่ผมเตรียมไว้ ผมก็จะย้าย ลูกปลากัดครับมาเลี้ยงในกระมังเบอร์เก้าสิบนะครับ ผมก็จะใส่น้ำประมาณครึ่งครึ่งกระมังเลย ครึ่งกระมังนะครับน้ำที่ฟาร์มนี่จะใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็จะเอาขันมาวางไว้สัก สองสาม นาทีนะครับเพื่อให้เขาอุณหภูมิน้ำใกล้เคียงกันที่ผมต้องพักน้ำไว้ หนึ่งวันนะเพราะว่าให้อุณหภูมิน้ำไม่ต่างกันเยอะนะครับเวลาเราเทลูกปลาไปแล้วเนี่ยลูกปลาเขาจะได้ไม่ไม่น็อกน้ำและไม่ร่วงตายได้นะครับ ผมก็จะเปิดทิ้งไว้แบบนี้เลย อย่างแรกนะครับที่ผมจะต้องใส่ก็คือเกลือนะครับ เป็นเกลือที่ไม่มีส่วนผสมของ ไอโอดีนนะครับเป็นเกลือสมุทรนะครับ ก็จะเป็นเกลือลักษณะแบบไหนก็ได้ที่ไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนเลยนะครับ จะเป็นเกลือแบบนี้เลย ก็จะใส่ หนึ่งหนึ่งกะละมังนะครับก็จะใส่ประมาณหนึ่งกำมือแบบนี้ โรยลงไปแบบนี้เลยครับ หนึ่งกำมือแบบนี้เลย ใส่เกลือนะครับก็จะช่วย ช่วยเรื่อง ยับยั้ง เชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในน้ำนะครับ ให้ เกลือเนี่ยเขาจะไปช่วยทำลายเชื้อโรคต่างๆที่ที่อยู่ในน้ำได้นะครับก็ทำให้ลูกปลาเรา ลูกปลาเราไม่น็อกไม่เทลงไปปุ๊บเนี่ยตัวเกลือเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียต่างๆได้ เราก็ควรที่จะต้องใส่นะครับแล้วก็ช่วยปรับสภาพน้ำให้น้ำเป็นกลางได้นะครับ มันจะเรียบร้อย อย่างที่สองนะครับที่เราไม่ควรจะต้องพลาดนะครับก็จะเป็นใบหูฟางนะครับ ใบหูฟางเนี่ยก็ต้องเป็นใบหูฟางตากแห้งนะ แล้วเลาะก้านออกนะครับไม่ควรใส่ทั้งก้านนะครับลูกปลาเนี่ยแนะนำว่าให้เลาะก้านออกนะครับเพราะว่า ถ้าเราตากไม่แห้งเนี่ยอย่างว่าเราใบหูฟางเนี่ยเราหามาตากไม่แห้งเนี่ย ก้านของเขาเนี่ยอาจจะทำลายลูกปลาเราได้นะเพราะว่า มันจะมียางนะครับทำให้น้ำเป็นเมือกมั่งอะไรมั่งลูกปลาเราไม่ชอบนะครับแต่ถ้าปลาโตก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ลูกปลาเราก็ควรจะดูแลให้ดีหน่อยนะครับ จะใส่ลงมาเลยครับแบบนี้เลย เนี่ย กะสักสามสี่ใบก็ได้ครับใส่ไปเลย แต่ผมตัดก้านแล้วผมก็จะใส่แบบนี้เลย ใส่ใบหูฟางนะครับก็จะช่วย ช่วยให้น้ำเราเน่าเสียช้าลงนะ เวลาเราเลี้ยงอาหารไปอาหารตกค้างเนี่ย ตัวใบหูฟางเนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะครับ ถ้าน้ำเราไม่เน่าเสียปุ๊บ ปลาเราเปอร์เซ็นต์รอดเยอะแน่นอนนะครับเรื่องน้ำก็สำคัญมากเลยครับ น้ำเนี่ยสำคัญรองจากอาหารเลยนะถ้ามีอาหารให้ปลากินแต่ถ้าน้ำเน่าเสียนะ ปลาก็ไม่รอดนะครับ เราก็ต้องควบคู่กันไปนะครับ ใส่ลงไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับน้ำเข้มเกินไปเขาจะเข้มวันแรกๆครับเดี๋ยววันหลังๆวันสองวันเขาก็จะจางลง ก็ใช้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยที่ที่ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ เราก็จะไปเอา อาหารลูกปลากัน ไปครับ เราตัดมาชมชั้นชุดนี้กันนะครับชั้นชุดนี้เป็นลักษณะแนวตั้งสามชั้นนะครับ ชุดนี้จะมีฐานนะฐานด้านล่างก็จะวางชั้นด้านบนนะครับตัวฐานจะสูงจากพื้นสิบห้านิ้วเลยนะก็ได้ความโดดเด่น ยกระดับความสูงขึ้นมาอย่างสวยงามเลยนะครับขนาดความกว้างของชั้นด้านหน้านะครับสี่สิบสองนิ้วความลึกด้านในสี่นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นสามสิบหกนิ้วนะครับ ด้านหลังจะติดเป็นฉากสีขาวทุกชั้นเลยนะก็ได้ความโดดเด่นขึ้นมาอีกระดับนึงเลยนะติดเป็นไฟ แอล อี ดี เส้นด้านบนเลยนะครับทั้งสามชั้นเลยไฟก็เสียบไฟบ้านได้เลยนะไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะครับ ชุดนี้มาพร้อมกับโหลขนาดความกว้างห้านิ้ว ลึกสี่นิ้วสูงหกนิ้วนะครับเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลก็มือล้วงทำความสะอาดได้เลยเป็นโหลที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ก็จะเลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ จะวางโหลได้ชั้นละแปดใบได้โหลทั้งหมดยี่สิบสี่ใบนะครับ ชุดนี้สวยงามโดดเด่นมากเลยนะครับทุกคน เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย มาครับเดี๋ยวเรามามาเอาอาหารลูกปลามื้อแรกนะครับผมจะเลี้ยงเป็นไรแดงเป็นๆนะครับ ไรแดงเป็นๆนะครับก็จะเป็น ไรแดงที่ว่ายได้นะอยู่บนเหนือน้ำแบบนี้เลยไรแดงที่ตายใต้น้ำเนี่ย เลี้ยงปลากัดไม่ได้นะครับเพราะว่า ลูกปลาเราเนี่ย กินลูกของลูกไรแดงนะครับลูกของลูกไรแดงเนี่ยที่ที่ที่มันเป็นเป็นแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ไรแดงที่ตายแล้วเนี่ยพ่อปลากินได้แค่นั้นนะครับลูกปลากินไม่ได้นะครับเราก็ต้องช้อนเอาไรแดงหน้าน้ำแบบนี้เลยนี่ผมไปช้อนมาเมื่อเช้าก็ตายนะครับตายเต็มเลยเพราะว่าถ้าเราตักไปตายไปเนี่ย พ่อปลากินไม่เยอะครับเพราะพ่อปลามีตัวเดียวก็จะทำให้น้ำเน่าๆได้ ก็ทำทานช้อนแบบก่อนเลย ก็จะหาที่ช้อนไรแดงนะครับมาช้อนแบบนี้เลย ช้อนเฉพาะไรแดงมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ไรแดงมันเป็นแบบนี้ละ เนี่ยไรแดงที่ขาวๆเนี่ยเป็นไรแดงที่ตายแล้วแต่ก็เลี้ยงปลาได้นะครับตั้งแต่สิบห้าวันยี่สิบวันยันปลาโตเลยเลี้ยงได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปเดินไปที่บ่ออนุบาลกันเลย ผมก็จะล้างน้ำเล็กน้อยนะครับว่าแต่ตรงนั้นผมก็ล้างน้ำไว้แล้ว ล้างอีกหน่อย ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือหาช้อนก็ได้นะครับหาช้อนมาตัก ผมก็จะใส่แค่ครึ่งช้อนนะครับ ใส่แค่ครึ่งช้อนใส่ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า เพราะว่าใส่ไปเยอะเนี่ยลูกลูกไรเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำเนี่ย ได้หนึ่งถึงสองวันเองนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย ลูกไรตายก็จะเป็นสะสมได้นะครับเวลาน้ำเน่าปุ๊บ ปลาก็อาจจะร่วงได้นะเราไม่ควรใส่ใส่เยอะนะครับ เนี่ยใส่แค่ครึ่งช้อนพอแล้วก็มาคอยสังเกตเอานะครับว่า หนึ่งถึงสองวันเนี่ยหลังจากที่เราให้ลูกไรแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าลูกไรเนี่ยยังอยู่ไหมถ้าลูกไรยังอยู่เรายังไม่ต้องเติมนะครับแต่ถ้าลูกไรเราหมดแล้วเราก็เติมลูกไรชุดใหม่เข้าไป จะทำให้ช่วยเรื่องน้ำ สำหรับ ลูกปลาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับทำให้ลูกปลาไม่ค่อยร่วงจากการน้ำเน่านะครับใส่แค่ครึ่งช้อนแบบนี้เลย ส่วนพ่อปลาเนี่ยเขาจะกินพร้อมลูกปลาเลยเขาก็จะเก็บกินลูกไรตายมั่งลูกไรเป็นมั่งลูกไรพวกนี้ก็จะออกลูกมานะครับ ก็เป็นอาหารของลูกปลาเราได้ ดีเยี่ยมเลย อาหารมื้อแรกนะครับสำหรับลูกปลาผมก็แนะนำเป็นลูกไหลเลยนะครับ ลูกไหลเป็นๆจะดีฝ่านะครับ แล้วมื้อต่อไปก็จะเป็นถ้าไม่มีลูกไหลก็เอาไข่แดงต้มสุกก็ ทดแทนได้บ้างนะครับ ผมจะทิ้งพ่อปลาไว้อย่างเงี้ย สิบห้าวันนะครับ อย่างน้อย เพราะว่า เพราะว่าผม เลี้ยงลูกปลาในที่โล่งแจ้งนะครับ ที่เปิด แมงปอน้ำ ลูกน้ำยุงลายก็สามารถจะบินเข้ามาได้มาไข่ได้นะครับ ถ้าเขามาไข่ปุ๊บ ก็อาจจะฟักไข่มากินมาทำลายลูกปลาเราได้ ก็จะเป็นตัวให้พ่อปลาเป็นตัวช่วยกำจัดศัตรูพวกนี้นะครับ พ่อปลาไม่ได้มีมีหน้าที่เลี้ยงลูกปลานะครับ แต่พ่อปลามีหน้าที่ดูแลลูกปลานะครับ ช่วงระยะเวลานี้ หรือเพื่อนไม่ต้องใช้พ่อปลาไม่ต้องการเพาะต่อ ก็ทิ้งพ่อปลาไว้จนลูกปลาโตเลยก็ได้นะครับ พ่อปลาจะไม่ทำลายลูกปลาแน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาทำการเทกัน ก็เทแบบนี้เลยครับ เทลงไปแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ เทลงไปแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัว ลูกปลาจะ จะช้ำจะ อะไรนะครับ เพราะว่า เทลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวปลาจะบอบช้ำอะไรเลย เพราะว่าเราน้ำเนี่ย อุณหภูมิน้ำเนี่ยมันเสมอกันแล้วเห็นไหมครับ ผมจะทิ้งไว้ขันไว้พักแล้วอุณหภูมิน้ำมันจะเท่ากันแล้ว ก็ เนี่ยน้ำสองก็ไม่ร้อนจนเกินไปไม่เย็นจนเกินไปนะครับ เราก็เทได้เลย ไม่ต้องกลัวลูกปลาร่วงนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลูกปลา ลูกปลาและพ่อปลาเขาจะกินอาหารที่เราใส่ไว้แบบนี้เลย เพื่อนๆจะใส่ลูกไรไว้ก่อนหนึ่งวันก็ได้นะครับ ก็เป็นผลดีต่อ ลูกปลานะครับ ว่าปล่อยไปปุ๊บลูกปลาก็ได้กินได้เลยนะครับ หรือจะใส่วันที่ย้ายเลยก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ พาเพื่อนมาย้ายลูกปลากัดลงบ่ออนุบาลนะครับ แบบง่ายๆเลยครับ สามารถทำตามกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามา พูดคุยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน